สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ 20 กรกฎาคม 2564 วันนี้โอนรางวัลให้อีก1คนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับการโอนเนื่องจากบัญชี เลขบัญชีส่งมาไม่ถูกต้องวันนี้ก็โอนให้แล้วนะครับ ตอนนี้เหลืออีก2คน ขอให้แจ้งเลขบัญชีที่ถูกต้องมาด่วนเลยนะครับจะได้โอนเหมือนกับคนที่เขาแจ้งมาแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ครับได้แจ้งไปว่า รางวัลละ100ลำดับที่15 16 17นะครับยังไม่สามารถโอนได้รางวัลละ100เนี่ยแจกไป17รางวัลนะครับแต่ว่าโอนไปแล้ว14คน คนที่15 16 17ยังไม่สามารถโอนได้เนื่องจากบัญชีไม่ถูกต้อง วันนี้20 กรกฎาคม 2564นะครับก็ โอนให้แล้วนะครับเพราะว่ามีผู้แจ้ง เลขที่บัญชีมาถูกต้อง ก็คือเจ้าของบัญชีธนาคารกรุงไทยหมายเลขบัญชี 339 02 728 02 นะครับ ก็เลขบัญชีผิดจริงๆ เจ้าตัวเขาแจ้งเลขบัญชีมาให้แล้วเป็น399จาก339เป็น399นะครับผิดตรงนี้ ก็โอนไปให้แล้วนะครับโอนไปให้แล้ว ก็เหลืออีก2คนนะครับก็มีคุณนิตยาศรีชัย ที่แจ้งเลขที่บัญชีมาเป็นธนาคารออมสินหมายเลขธนาคาร 020216558 053 100 บาทนะครับก็ยังโอนไม่สำเร็จนะครับเพราะว่า คิดว่าน่าจะพิมพ์เลข บัญชีมาผิดเพราะว่าเลขมีเยอะอาจจะพิมพ์สลับก็ได้หรือพิมพ์ผิดแจ้งมาใหม่นะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะครับคอมเมนต์บอกเลขที่บัญชีมาเลย นะครับว่าออมสิน จากเดิม 020216558 053 ขอแก้เป็นเลขที่อะไรธนาคารเดิมก็ว่ากันไปนะครับ คอมเมนต์มาตรงใต้คลิปนี้เลยนะครับ ในขณะที่คุณชูศรีแตงรอด ขอให้เพิ่มชื่อธนาคารมาตอนนี้เรามีข้อมูลเฉพาะว่าเลขที่บัญชีธนาคาร 7090334 746 สาขาสมุทรสงครามแต่ไม่ทราบว่าธนาคารอะไรให้แจ้งมาว่าธนาคารอะไรนะครับ แจ้งมาเพิ่มคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะครับและเช็คดูเลขที่บัญชีให้ถูกต้อง บอกชื่อธนาคารมาแล้วก็พิมพ์มาใหม่นะครับก็จะโอนให้คนละ100นะครับอีก2คนยังรอโอนอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้นำเสนอเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ